แฉกลโกงอ้างเป็นแอดมินกลุ่ม 250K สำหรับคนที่ไม่เคยเจอส่วนตัวเพิ่งโดน กรณีนี้นะทุกคนคล้ายกันกับเพื่อนของเจนนี่ที่โดนเลย แล้วก็เหมือนเขาเรียกเงินจำนวนหนึ่งนะทุกคน แต่ข้อความนั้นน่ะเขายกเลิกไป พิมพ์มาบอกนะว่ายอดนี้ไม่ได้ยึดนะคะ ได้คืนพร้อมค่า ID แล้วตัวคนขายเนี่ยเขาไม่รู้เนาะเขาก็มีความสงสัยว่า เอ้ย เดี๋ยวนะครับ ผมต้องโอน 1,000 หรอ แล้วตัวแอดมินกลางเนี่ยก็มีการอ้างนะว่ามันเป็นขั้นตอนการทำประกันอยู่แล้วจ้า แล้วจริงๆมันมีพวกค่าประกัน ID ไหมคะที่แอดมินกลางเนี่ยเป็นคนเรียกเก็บ
ส่วนตัวของผมไม่มีครับ พวกที่ทำก็คือพวกแอดมินกลุ่มโจรครับ พวกนั้นทำเหมือน call center เลยครับ หลอกให้โอนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้ายกเลิกก็จะยึดเงินอะไรเพื่อบีบให้เขาโอนครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโกงไหมคะ วันนี้อยู่กับเจนนี่เบบี้บูค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่ก็จะมาตีแผ่นะคะ การโกงอีกรูปแบบหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีการโกงแบบนี้มาก่อน ในวงการซื้อขาย ID เกม Valorant เนี่ย นอกจากคนซื้อนะคะจะโดนโกงแล้ว คนขายเนี่ยก็มีสิทธิ์โดนโกงเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะกางแอดมินแล้วก็ตามนะคะ คนขายเนี่ยโดนโกงได้ยังไง ไปดูกันค่ะว่าเขามี step กันยังไง แฉกลโกงอ้างเป็นแอดมินกลุ่ม 250K สำหรับคนที่ไม่เคยเจอส่วนตัวเพิ่งโดน เริ่มต้นคือตัวผมต้องการขาย ID Valo ตามปกติของคนที่ต้องการขายเองไม่ใช่พ่อค้า ก็พยายามโพสต์ไปในหลายๆกลุ่ม ซึ่งผมไม่ได้ทันสังเกตหรือตรวจสอบแต่ละกลุ่มว่าเป็นยังไง น่าเชื่อถือไหมเพราะตัวผมเองคิดว่าอยากให้คนเห็นเยอะๆ จะได้ออกไวๆ ซึ่งทำให้ผมโดนไปตามระบบ เริ่มโดยการทักมาถามปกติ ราคาอะไรยังไงตามปกติของคนซื้อ ID ผมเองก็ไม่ได้เอะใจอะไร จนพอถึงเวลาซื้อขายจริงๆ เขาดึงผมไปกลุ่มกลางโดยที่ไม่ได้ถามหรืออะไร เขาอ้างว่านี่เป็นแอดกลุ่มซึ่งผมตรวจเช็คทุกอย่างว่าใช่จริง แต่ไม่ได้ตรวจเช็คเรื่องกลุ่มซื้อขายว่าเป็นกลุ่มที่ปั๊มสมาชิกขึ้นมา มีการให้ทำสัญญานู่นนี่ จนผมเริ่มมาแปลกใจว่าทำไมต้องโอนค่าทำสัญญา 1,000 บาท ทำให้สงสัย ผมเลยถามทางคนซื้อ ปรากฏว่าคนซื้อก็พยายามทำเป็นเหมือนจะช่วยผม ว่าช่วยผมได้เท่านี้เท่านี้ ในวงเล็บเป็นอีกหนึ่งกลโกงเพื่อเอาเงินอีกที เหมือนทำเป็นระบบเนาะทุกคนมีหน้าม้าด้วย จบโดยการบล็อกและหายวับ แต่โชคดีผมดึง ID คืนได้ ใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับการดึง ID สอบถามผมได้ กรณีนี้นะทุกคนคล้ายกันกับเพื่อนของเจนนี่ที่โดนเลย คือมีคนมาบอกว่าตัวเองเป็นแอดมินกลาง แล้วให้เพื่อนเจนนี่เนี่ยโอนเงินไปเป็นเหมือนค่าประกัน ID แล้วเขาก็เชิดทั้ง ID แล้วก็เชิดทั้งเงินกลางไปด้วย แต่โชคดีนะคะที่เพื่อนของเจนนี่เนี่ยดึง ID คืนกลับมาได้ เดี๋ยวเรามาดูแชทกันนะคะว่าเขาคุยอะไรกันยังไงบ้างเนี่ยค่ะเริ่มต้นด้วยการที่เขาเนี่ยดึงเข้ามาในกลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วก็เพิ่มสมาชิกเข้าไป เหมือนเป็นแอดมินกลางนะ พิมพ์เข้ามาว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การกลาง โปรดอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วแจ้งรายละเอียดตามนี้ได้เลยงับ ใครซื้อ ใครขาย หรือแลกเปลี่ยน ID ราคาเท่าไหร่รวมกลางแล้วหรือยัง แลกเปลี่ยน ID มีบวกเงินหรือเปล่า หากมีการรับประกัน ID จากคนขาย โปรดแจ้งแอดมินก่อนกลางทุกครั้ง หากกลางแล้วคนซื้อหรือคนขายยกเลิกการกลางจะถูกหักค่ากลางออกคืนจากค่าเกม ตอบให้ครบทั้งคู่ ก็คือเหมือนแอดมินเนี่ยส่งข้อมูลมาให้ทั้งคนขายแล้วก็คนซื้อนะ ตอบคำถามของเขา คนซื้อนะ พิมพ์เข้ามาว่าผมซื้อ ID ราคา 2,600 ไม่รวม รับประกันตลอดชีพหรือปี แล้วคนขายนะ คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยตอบกลับไปว่าขอผมเช็คก่อนนะครับแอดมินกลางเนี่ยก็ให้คนขาย ID นะคะที่เป็นเหยื่อเนี่ยทักไปหาแอดมินกลางส่วนตัวเนาะส่วนภาพนี้นะทุกคนจะเป็นการคุยกับผู้ซื้อที่เหมือนเป็นหน้าม้า แล้วเขาก็แชร์มานะว่า เป็นแอดมินของกลุ่มนี้ ภาพนี้นะเป็นข้อความที่คุยกับตัวคนที่อ้างว่าเป็นแอดมินกลาง คือแอดมินกลางเนี่ยเขาขอ ID Pass เนาะ แล้วตัวผู้ขายเนี่ยเขาก็ให้ ID แล้วก็รหัสของ ID Valo ที่จะขายนะคะ แล้วเขาก็ขอ OTP เนาะเพื่อที่จะล็อกอินเหมือนเช็ค ID อะทุกคน แล้วก็มีการเหมือนทำสัญญานะว่าแบบให้ถ่ายรูป ถ่ายใบสัญญา ใส่ชื่อนามสกุล ถ่ายรูปบัตรประชาชนไปด้วยนะทุกคน แล้วก็เหมือนเขาเรียกเงินจำนวนหนึ่งนะทุกคน แต่ข้อความนั้นน่ะเขายกเลิกไป แล้วก็พิมพ์มาบอกนะว่ายอดนี้ไม่ได้ยึดนะคะ ได้คืนพร้อมค่า ID รอ 5-10 นาทีค่ะ ส่งเลขบัญชีพร้อมชื่อรอไว้ได้เลยจ้า แล้วตัวคนขายเนี่ยเขาไม่รู้เนาะเขาก็มีความสงสัยว่า เอ้ย เดี๋ยวนะครับ ผมต้องโอน 1,000 หรอ แล้วตัวแอดมินกลางก็บอกว่าใช่จ้าไม่ได้ยึดจ้า ตัวคนขายเขาก็งงเนาะเขาถามว่าตอนไหนครับแอดมินก็ตอบกลับมาว่า 5-10 นาที คนขายเขาก็บอกว่าเออ มีไม่ถึงนะ แล้วพี่เขาไม่ได้แจ้งผมก่อนว่าต้องมีค่าทำสัญญา แล้วตัวแอดมินกลางเนี่ยก็มีการอ้างนะว่ามันเป็นขั้นตอนการทำประกันอยู่แล้วจ้า อันนี้หน้าสุดท้ายก็คือตัวคนขายเนี่ยเขาสามารถดึง ID คืนได้ สรุปก็คือคนขายเนี่ยได้ทำการโพสต์ไปในหลาย ๆ กลุ่มนะ เพื่อที่จะขาย ID โดยที่ไม่ผ่านพ่อค้า แล้วก็มีเหมือนคนคนนึงเป็นลูกค้าทักมาว่าอยากจะซื้อ ID พออยากจะซื้อ ID นี้ปุ๊บเขาก็เหมือนแชร์มานะว่าจะให้กลางผ่านแอดมินคนนี้นะ แล้วก็มีการทำการดึงกันเข้ากลุ่มคุยกันหลังบ้านนะว่าจะซื้อขายกันยังไงทำสัญญายังไง แต่ว่าไม่ได้แจ้งรายละเอียดนะว่าต้องมีการโอนค่าประกัน ID ไปด้วย 1,000 บาท งั้นเดี๋ยวเจนนี่เนี่ยไปโทรถามกลางพรชัย เป็นแอดมินกลางที่ทุกคนเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็มีคนแนะนำเยอะมาก มีขั้นตอนในการซื้อขายกลางยังไงค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณพรชัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รบกวนแนะนำตัวคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อพรชัยครับตอนนี้บทบาทหน้าที่ในกลุ่มก็คือเป็นแอดมินคนกลาง Valorant ครับ
ตอนนี้ดูแลกลุ่มไหนอยู่คะ
ตอนนี้เป็นกลุ่ม Valorant Market Thailand 3 125,000 คนครับ
แล้วแอดมินกลางคืออะไรคะทำหน้าที่หลักๆอะไรบ้าง
แอดมินเวลากลางเนี่ยก็คือดูแลทั้งสองฝ่ายครับ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายครับ
แล้วเวลามีการซื้อขาย ID เนี่ยมีกระบวนการผ่านกลางเนี่ยต้องทำอะไรบ้างคะ
ถ้าเป็นซื้อขาย ID เกม Valorant นะครับ ก็จะมีเป็น 2 กลุ่มครับ ก็กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มที่ให้แอดมินจัดการข้อมูลให้ทั้งหมดครับ กลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มที่เขาเปลี่ยนข้อมูลเอง ผมมีหน้าที่แค่แนะนำเขาครับ
ตอนที่คุณพรชัยเนี่ยเป็นคนกลางเนี่ยคุณพรชัยมีเงื่อนไขหรือกฎอะไรบ้างไหมคะ
ครับ กฎหลักๆเลยครับ ก็จะเป็นเรื่องของการส่งบัตรประชาชนหรือข้อมูลยืนยันตัวตนครับ หลักๆกฎก็มีแค่นี้เลยครับ
แล้วจริงๆมันมีพวกค่าประกัน ID ไหมคะที่แอดมินกลางเนี่ยเป็นคนเรียกเก็บ
ส่วนตัวของผมไม่มีครับ พวกที่ทำก็คือพวกแอดมินกลุ่มโจรครับ พวกนั้นทำเหมือน call center เลยครับ หลอกให้โอนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้ายกเลิกก็จะยึดเงินอะไรเพื่อบีบให้เขาโอนครับ
ก็คือกลุ่มจริงไม่มีนะคะทุกคนแล้วเคยเจอเคสที่อีกฝ่ายพยายามโกงหรือว่าหลอกลวงบ้างไหมคะ
ครับ เคยครับ ก็จะเป็นเคสที่ปวดหัวที่สุดก็คือการโกงแบบ ABC ครับนาย A แบบว่าไปหลอกขายให้อีกคนนึงแล้วก็ซื้อในเวลาเดียวกัน
อ่า
เพื่อโอนเงินมาที่คนจริงๆอะครับ
แล้วณตอนนั้นแก้ไขยังไงบ้างคะหรือว่ามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหม
วิธีที่ผมเคยเจอนะครับ เจอแบบว่าจับได้ทันครับ เพราะว่าบัญชีของผมเนี่ยบางคนเขาก็ค่อนข้างรู้จักว่าแบบมันเป็นบัญชีของผมเพราะผมใช้บัญชีบริษัทครับ
อ่า
เขาก็เลยรีบทักมาบอกว่าผมโอนไปที่แอดมินนะครับรบกวนช่วยเช็คให้หน่อยอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยขัดจังหวะได้ทันครับไม่งั้นก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยครับ
มีคำแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับคนที่อยากจะซื้อขาย ID
ใครที่อยากซื้อขาย ID เกม Valorant ตอนนี้ครับก็อยากให้แนะนำให้ทุกคนอยากกดเข้าไปที่กลุ่มที่เขาโกงครับหรือไม่ก็สละเวลาสักนิดนึงโพสต์ถามว่าคนนี้โกงไหมครับอะไรประมาณนี้ครับถ้าไม่สบายใจจริงๆก็เลือกที่จะผ่านกลางแอดมินกลุ่มจริงๆดีกว่าครับ
แล้วมีวิธีสังเกตไหมคะว่าคนไหนเนี่ยเป็นแอดมินกลางจริงๆหรือว่าเป็นมิจฉาชีพ
ตอนนี้แอดมินกลางจริงๆมี2กลุ่มครับมีกลุ่มของผมแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มสีแดงครับแต่ว่าทางโจรเนี่ยเขาก๊อปปี้ทุกอย่างเลยครับมันค่อนข้างที่จะแยกยากหลักๆก็เลยอยากให้แบบติดต่อหรือว่าโพสต์สอบถามตามกลุ่มดีกว่าครับเพราะว่าหน้าที่ของผมเนี่ยก็เป็นคนคอยเม้นบอกทุกคนอยู่แล้วครับว่าแบบโกงไม่โกงอะไรประมาณนี้ครับ
มีอะไรอยากฝากบอกทุกคนส่งท้ายไหมคะ
อยากบอกว่าถ้าเกิดคุณพลาดไปโดนโกงแล้วอย่าโอนเพิ่มครับไม่งั้นคุณจะมีแต่หมดตัวครับ
เขาก็จะหลอกให้เราโอนไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับเขาจะหลอกให้โอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนคุณ ไม่เหลือที่จะโอนยังไงเขาก็บิดเงินคุณไปอยู่ดีครับ
นอกจากซื้อ ID Valo แล้วนะทุกคน คนขายเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะทุกคน อาจจะโดนโกงแบบที่เพื่อนเจนนี่โดน หรืออาจจะโดนโกงเหมือนคนที่มาโพสต์แชร์ประสบการณ์ในนี้นะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ระวังกันไว้สำหรับวันนี้เท่านี้นะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากดูคอนเทนต์อะไร อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แล้วก็อย่าลืมติดตาม IG ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ